อิชินอปซิสเลม่อน ที่เรากราฟไว้นะคะ อันนี้เป็นการกราฟที่เราใช้ท่อนล่างกราฟนะคะ หรือเขาเรียกว่ากราฟตุนั่นเองนะคะ ก็จะได้หน่อเยอะแบบนี้เลยค่ะ หน่อนี้ตอนนี้นะคะ นกกราฟมาราวๆ เกือบเกือบแปดเดือนแล้วค่ะ นี่นะคะ หน่อที่ได้เยอะมากๆเลยวันนี้เราจะมาเด็ดหน่อเพื่อจะนำไปชำให้เกิดไม้รากค่ะ สำหรับ อิชินอปซิสเลม่อน เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่รากมาไม่ยากเลยค่ะ การปักชำก็ง่ายๆนะคะ ข้อดีของการกราฟนะคะ ก็ทำให้เราได้หน่อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ก็อย่าปล่อยไว้บนตอกราฟนาน ต้องเด็ดออกมาชำนะคะ เราก็จะเด็ดหน่อออกมาเลือกหน่อที่โตสักนิดนึงค่ะ สักประมาณสองเซนขึ้นไปนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปชำเนี่ยรากจะได้มาเร็วค่ะ ถ้าหน่อเล็กต้องใช้เวลานานกว่ารากจะมาบางทีหน่อก็จะฟีบลงไปก่อนค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เวลาที่เราทำงานกับเขาเนี่ยเราต้องสวมถุงมือป้องกันหนามแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีถุงมือก็สามารถใช้กระดาษพับทบๆ แล้วก็หยิบหรือว่าเด็ดหน่อได้เลยค่ะ เราจะเด็ดเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าหน่อเนี่ยขนาดค่อนข้างโตแล้วค่ะ บางหน่อมีรากออกมาแล้วนะคะ อย่างเช่นหน่อนี้ค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ความสวยงามของเขาเนี่ยอยู่ที่สีของลำต้นนะคะ สีของเขาเนี่ยจะออกเขียวเกือบเหลืองเลยค่ะ ถ้าแดดดีๆนะคะ สีจะเหมือนกับเลมอนหรือว่ามะนาวของฝรั่งค่ะ สายพันธุ์นี้เรานิยมเลี้ยงดูลำต้นนะคะ ถ้าเราเห็นว่าหน่อไหนเด็ดเด็ดยากนะคะ ก็ใช้มีดแซะแบบนั้นได้เลยค่ะ วันนี้เราได้หลายต้นหลายหน่อเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะผึ่งแผลแห้งสัก สามถึงสี่ วันค่ะ เรามาปักชำหน่อกันเลยนะคะ เตรียมดินแล้วใส่ปุ๋ยแล้วโรยสตาร์เกิลจีแล้วนะคะ ก็สามารถนำหน่อเนี่ยลงไปปักชำได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จัดวางให้อยู่ตรงกลางเพื่อความสวยงามเวลาที่รากเขางอกนะคะ เขาจะสวยค่ะ จากนั้นอย่าลืมโรยหินพยุงลำต้นค่ะ นี่นะคะ หินจะช่วยพยุงหน่อแล้วก็ลำต้นไว้ให้ไม่ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ เขาจะได้อยู่ตรงกลาง แบบนี้นะคะ ปลูกเรียบร้อยแล้ว รดน้ำได้เลยค่ะ เพราะว่าหน่อของเราแห้งดี ดินของเราแห้งดีนะคะ รดน้ำน้อยๆแบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิป แต่ว่าสัก สองถึงสาม วันครั้งค่ะ ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรตลอดทั้งวันนะคะ รำไรกว่าต้นที่มีรากค่ะ ราวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนรากก็จะเดินดีแล้วค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ รากมาค่อนข้างง่ายค่ะ นี่เป็น อิชินอปซิส เลม่อน ที่นกปักชำไว้ หก เดือนค่ะ รากเดินดี ต้นโตแข็งแรงแล้วค่ะ แข็งแรงดี รากเดินดี พร้อมที่จะเติบโตเป็นต้นใหม่ที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากดูวิธีกราฟนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถดูที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ คือ อิชินอปซิส เลม่อน นะคะ วันนี้เราจะมากราฟค่ะ วิธีการกราฟก็ง่ายๆ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่าหน่อของ อิชินอปซิส นะคะ เราสามารถที่จะแบ่งครึ่งกราฟได้นะคะ มีทั้งส่วนบนกับส่วนล่างนะคะ ตอกราฟที่นกใช้วันนี้ใช้เป็นตอสามเหลี่ยมค่ะ เพื่อนๆก็ปาดตออย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ปาดให้แผลเสมอกันนะคะ เพื่อให้การกราฟเนี่ยติด มีเปอร์เซ็นต์ที่ติดมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ปาดตอด้านข้างออกแบบนี้เพื่อให้เวลาที่มีน้ำหรือว่าอะไรที่เราลดลงไปเนี่ยจะได้ไม่ขังอยู่ตรงกลางค่ะ อันจะเสี่ยงต่อการเน่านะคะ แคคตัสที่มีหน่อยาวๆ เราสามารถที่จะแบ่งครึ่งกราฟได้ค่ะ มาดูวิธีว่าเราควรทำยังไงนะคะ การกราฟหน่อส่วนบนนะคะ เท่าที่นกเคยทำมาเนี่ย จะแตกหน่อช้ากว่าการกราฟหน่อส่วนล่างค่ะ วันนี้เราจะมาเน้นที่การใช้ส่วนโคนส่วนล่างของหน่อในกราฟ เพราะว่ากราฟไม่นานค่ะ เราก็จะได้หน่อเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนโคนก็คือส่วนที่เราเด็ดมาแล้วก็ติดกับลำต้นนั่นเองค่ะ การกราฟก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่วางท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เมื่อแรกที่เราปาดแล้วแผลไม่ตรงก็สามารถปาดอีกรอบได้ค่ะ วางประกบกันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เป็นโคนหน่อก็จะอยู่ด้านบน จากนั้นเราก็ใช้เทปใสแปะลงไปแบบนี้ เหมือนการกราฟทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราใช้ส่วนโคนในกราฟนะคะ ปิดเทปให้พอประมาณนะคะ ไม่ควรกดแรงไปค่ะ ถ้ากดแรงไปนะคะ ก็จะทำให้ส่วนที่เป็นรอยต่อช้ำนะคะ บางทีก็จะเน่าได้นะคะ กดแค่พอประมาณให้เรารู้สึกว่าส่วนที่เป็นรอยต่อเนี่ยสนิทกันพอค่ะ อีกส่วนบนที่เป็นส่วนยอดนะคะ เราก็สามารถกราฟได้เช่นกันค่ะ วิธีนี้เพื่อนๆสามารถนำไปกราฟได้กับแคคตัสทุกสายพันธุ์ที่มีหน่อลักษณะยาวๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งหน่อเนี่ยสามารถกราฟได้ถึงสองต้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนเราก็เพียงแค่ประกบเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็แปะเทปใส่ลงไป ไม่ควรลงน้ำหนักแรงมากนะคะ เอาให้พอดีพอดี ให้แผลเขาเนี่ยสนิทกันดีพอค่ะ การดูแลหลังจากนี้นะคะ อีกสัก ห้าถึงเจ็ด วัน เราก็สามารถแกะเทปได้นะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆระมัดระวังอย่าให้น้ำโดนที่หัวไม้ค่ะ เวลารดน้ำเนี่ยให้รดไปที่โคนของตอนะคะ สามเดือนต่อมานะคะ ส่วนที่เป็นท่อนล่างนะคะ ที่เรากราฟไว้เนี่ย แตกหน่อได้อย่างแบบเยอะแยะเลยค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน่อเลยค่ะ อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เราก็สามารถเด็ดไปชำ เขาก็จะกลายเป็นไม้รากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่อนบนที่เรากราฟไว้ค่ะ ท่อนบนเขาก็จะโตเป็นหนึ่งต้นนะคะ หน่อเนี่ยอีกนานเลยค่ะกว่าจะออกมาค่ะ เป็นนั้นว่าการกราฟท่อนล่างนะคะ ก็ทำให้เขาออกหน่อได้ไวหรือว่าได้เร็วกว่าการกราฟท่อนบนค่ะ วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่กราฟแล้วอยากให้แตกหน่อเร็วๆ แล้วก็เพื่อเราจะได้ไปขยายพันธุ์ทำให้เป็นไม้รากได้เร็วๆนะคะ วิธีนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ